นี่ก็บ่ได้แสดงบ่ได้มักอีต้นคือแบบว่าเราก็คือว่าเราก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะเนาะที่
โดย
ช่วยเหลือสังคมอิหยังอะนะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยเนาะมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแวะชมบ้านเอื้อยหล้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้ถ่ายในบ้านหลังนี้ก็ตั้งแต่อันบ่าวเท่มาหาพ่อเพิ่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็บ่เจอก็บ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องก็คือมื้อนั้นก็เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็ไปถ่ายอยู่ดินญาติเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาถ่ายอันเฮือนใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะอันที่บ่าวเท่สิมาให้เพิ่นมื้อนี้ก็เป็นอันนี่พี่น้องเป็นเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เนาะพี่น้องอันเอามาให้เพิ่นให้เพิ่นหว่านพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นนั่นปลูกว่าซั่นซะแล้วก็เวลาเป็นดอกเป็นหยังก็ให้เพิ่นเอาไปขายอยู่บ้านธาตุพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราไปขายก็ได้ราคาอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดคันหม้อเบงพี่น้องเอ้ยบูชาพระธาตุอิงฮังเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเอื้อยเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่พี่น้องก็เห็นเปิดประตูประต่างอยู่แหละเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายสบายดีทั้งเอื้อยหล้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยโอเค โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวเท่ก็มาณเรือนณซานเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้อาตะก็คือสิอยู่อยู่ดอกพี่น้องเห็นทางลูกสาวเพิ่น <laughs> โอ้ดอกไม้งามเนาะอาสบายดีเด้อเอื้อยหล้า
สบายดี
โดยสบายดีแม่นำเนาะโดยน้องอัน
สบายดีไหมลูก
น้องหยังก่อนนี่
ฟ้าใส
สบายดีก่อน
เอาอะไรนี้
<laughs> ปบ <laughs> ย้านกล้องพี่น้องเอ้ยว้า
บ่เขินเพิ่นเพิ่นมักหยอกเด้
บ่ สบายดีเนาะน้ำฝนคือมานั่งไกลแท้เดี๋ยวนี้ฮะ <laughs> อาเห็นได้กินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยหากินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
ออมไว้
อ่อมหวาย
ไว้
เป็นตาแซ่บแท้เนาะ
ออมเรา
อ่อมเหล้าอ่อมเหล้าบ่
เราเรา
<laughs> โอ้อ่อมเหล้า
อมเหล้าใส่เฮ็ด
<laughs> อืมเอามาใช่นะ
สื่อมื้อเช้านี่
เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางไหนบ่เอ่ยมื้อนี้
บ่
นึกว่าไปขุดเหล็กขุดหยัง
หยุดพักก่อน บ่เพิ่นเพิ่นหยุดชื่อเขาเพิ่นพักก่อน
อื มโดยโดย
กำลังนั่งเว้าเรื่องบ่เตียง
บ่
อีต้นลาว
เป็นแนวใด
ก็พากันนั่งเว้าว่าอีต้นลาวหั้นแหละ
เนาะความรู้สึกหั้นนะ
แม่น
ต้นลาว
อีต้นลาวตั้งแต่มื้อรู้ข่าว แต่ก็ยังบ่อยากเชื่อนะ
โดย อืม
ก็บ่คิดว่าอั่นคนดีๆคือเลามันแบบ คือว่าเนาะคนเราเนาะ
แม่น
ปัญหามันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแม่นบ่
แม่น
อุบัติเหตุมันก็บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็ เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้แหละ
แม่น เราก็ช่วยหยังบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ก็มีแต่ส่งกำลังใจให้เพิ่น
แต่ว่าก็ แต่ก็บ่น่าแน่นอนเลาก็เฮ็ดดีมาตลอดเนาะ
โดย
กำลังเว้ากันว่าที่
ไอ้ต้นลาวอะ
อันอีต้นเลาเรื่องที่ว่าเลาชนแล้วเขาเขาว่าเลาหนีหั้น
แม่น
ที่จริงหั้นในความในเราก็บ่แม่นคนมีรถมีรางดอกรถใหญ่ขี่บ่เป็นดอก เรื่องกฎหมอกกฎหมายก็บ่รู้
<chuckles> ขับบ่เป็น <chuckles>
ครับ
แม่น
แม่น
เป็นอยู่ครับบ่เป็น
ขี่เป็นแต่ขับบ่เป็น <chuckles>
แม่นขับบ่เป็นดอก เรื่องกฎหมายก็บ่รู้แต่ก็พอสิรู้อยู่ช่วง
แม่น
เราเบิ่งในคลิปก็รถเลาก็แบบมาไวแหน่เนาะแบบมันทางอันหั้นนะ
มาทางตรง
แม่น แล้วพอดีรถรถ มันแบบมีมากะทันหันนะรถมาตัดหน้าแบบกะทันหันแล้วก็
แม่น เป็นไผไผก็เบรกบ่ได้เนาะ
แม่นเบรกบ่ได้
ความไวสูงหั้นนะ
แม่น
อีกอย่าง
คันแรกคันซั้นคันเลาบ่ขี่ไวก็อาจสิบ่ตายคาที่แต่นี่
โดย
แล้วก็ขอโทษขออภัยกับว่า
โดย <chuckles> บ่เป็นหยังเนาะ
เนาะ อันคันเลาบ่ขี่แบบอันนั้นเนาะมันก็บ่ตายคาที่แม่นบ่
แม่น
แต่นี่ก็เบิ่งก็เบิ่งความแรงของรถหั้นนะเนาะมาเพิ่นมาตัดหน้าแบบกะทันหันหั้นนะไผสิไปเบรกอยู่ถึง
โดย แม่น
ถึงหลายหลายคนก็ว่าเลาอั่น อั่นสิพยายามหลบหนีหั้นเนาะว่า
โดย
ที่จริงก็น่าสินึกถึงความความดีที่เลาเคยทำหั้นนะเนาะแล้วก็ช่วยเหลือคนมาตลอดนะ
แม่น
ก็บ่ว่าติเลาสิหนีแบบนั้นหั้นเนาะเลาบ่หนีดอกความจริงก็คือว่ารถมันเบรก
โดย ก็คือตกใจ
เบรกมันเบรกบ่อยู่อีหลีเดะคือแบบน่ะ
แม่น
คือแบบชนปุ๊บแล้วก็รถมันไปเลยมันแบบเตลิดไปเลยหั้นนะ
ก็คือรถน่ะมันบ่ได้แม่นว่าสิช้าช้าเนาะ
แม่นรถรถไวเติบ
แล่นซัดจ๊วดจ๊วดพี่น้องเอ้ย
แล้วบัดนี้หั้น รถก็ตีนแตกอีก
ยางแตกเลย
เอาบ่อยู่แน่นอน
อืม
ถึงเราบ่แม่นคนบ่เราบ่รู้เรื่องกฎหมายแต่เราก็พอสิเบิ่งออก
โดย
ถ้าสมมุติว่าเราคุบเบรกปุ๊บเราอาจสิตายไปผู้ที่สองก็ได้
มันก็มันก็ปีนได้
แม่น มันก็พลาดไปอีกทั้งสองคน แฮ่งอันนั้นเนาะ
แม่น
ก็เลย
เพราะว่าตามที่เบิ่งในทันในโทรทัศน์โทรทัศน์นั่นแหละคันสมมุติว่าเราคุบเบรกปุ๊บเนาะก็รับรองเลยเราก็ศพที่สองแหละ
โดย โดย รถใหญ่นี่เบรกนี่
แต่
ฮ้วย คือหัวทิ่มไป
อีต้น คนเรานึกเห็นเห็นเลาเห็นรูปเลานี่ก็อีต้นแบบ เราก็บ่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้เลยเนาะ
โดย
ก็ขอให้เราฟาดเคราะห์ฟาดเข็ญซะ
โดย
ทีนี้ต่อไปก็ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
สาธุเนาะ
เว้ามาแล้วก็อยากไห้นำเลาอีต้นเลา
<chuckles>
เว้ากันว่าเมื่อกี้
โดยไผก็คือกันเนาะ
แม่นเว้าคุมื้อตั้งแต่มื้อเกิดเรื่องหั้น
ขอให้เราวิดเคราะห์วิดเข็ญเด้ อแต่นี้ต่อไปล่ะ
แม่น
ให้เรามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราพากันเว้ากัน
ก็บ่บ่คิดบ่ฝันว่าเทวดาเดินดินแบบหาช่วยเหลือคนทุกข์ยากสิมาเจอเรื่องแบบนี้เนาะ
โดย
แต่เราก็คาดคะเนบ่ได้อะมันแบบมันก็บ่รู้ว่าสิเกิดขึ้นกับไผแหน่หั้นนะ
โดย อุบัติเหตุเนาะมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อหั้นนะ
แม่น
มันสิไปโทษกันว่าซั้นมันก็บ่ได้แม่นบ่เอื้อย
ที่
แม่น
ขนาดเราอันนั้นก็ยังอันนั้นเนาะบัดมันพลาดหั้นนะ
แม่น
<chuckles>
พอมันผ่านมาก็
บ่คือเขาเจ้าอะไรคือเขาเจ้าไปขึ้นบักม่วงแล้วเนาะขึ้นยังมันบ่เป็นตาสิตก
โดย
เฮาก็บ่คิดว่าเฮาสิ
ก็ยังตก
แม่น
ตกกันบ่เฮาก็ยังตกหั้นนี่นะ
โดย บ่มีไผดอกว่าสิเป็นอยากให้มันเกิดเนาะ
แม่น
มันหาก
แม่น
บ่มีไผอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็บ่อยากสูญเสียอีก
เกิดเองมันพี่น้องเอ้ย โดย โดย
แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ทางที่ดีก็ให้ฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะ
แม่น ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่าย
แม่น
ขอเป็นคนกลางว่าซั้นซะ <chuckles> ก็บ่ได้ตัดสินว่าทางคุณผิดหรือแม่น
แม่น บ่เฮาก็บ่ได้เข้าไผออกไผเฮาก็ แสดงความเสียใจกับผู้ที่อันสูญเสียหั้นแหละเนาะ
แม่น
แล้วก็เห็นใจทางบ่าวเตียงทองนำหั้นแหละที่ว่าเลาก็จักสิว่าแนวใดแหละเราก็บ่ได้ตั้งใจสิให้มันเกิดขึ้น
โดย
ด้วยความที่ว่าเราก็เฮ็ดดีมาตลอดแม่นบ่
โดย
ช่วยเหลือคนมาตลอดพอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็มันมันมันคิดบ่ทันหั้นนะ
โดย
เข้าใจความรู้สึกอยู่แบบนี้ค่ะก็บ่คิดบ่ฝันว่าเราก็สิมาเจอกับตัวเองนะในความคิดเราก็คือเราคือสิคิดแบบเรานี่แหละ
โดย แทนที่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดดีตลอดเนาะ ทั้งช่วยเหลือคนอิหยังต่างพี่น้องเอ้ย
แม่น แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองอะสิมามาเจอแบบแบบนี้หั้นเนาะ
โดย
ว่ามาเกิดอุบัติเหตุตัวเองไปชนเขาแบบนี้หั้นนะเขามาตัดหน้า
เออ
แล้วก็คือสิ
ไปพ้น เทิงพุ่นเด้อ
คิดบ่ทันหลายเติบหั้นแหละ
แม่น
บ่บ่คิดบ่ฝันเลยด้วยซ้ำว่าสิมาเกิดเรื่องแบบนี้หั้นนะก็เข้าใจเราอยู่เรื่องนี้แต่ให้เรื่องเราหนีเราบ่หนีดอก
โดย
ไผสิว่าเลาหนีก็อย่าแต่ว่าข้อยเชื่อว่าเลาบ่หนี
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็
แต่เพียงแต่ว่ามันตกใจมันอันอันนี้ซะ
ด้วยความที่ตกใจว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
เราก็ต้อง อั่น ไปตั้งสติก่อน
แม่นตกใจมันบ่ตกใจเลย
<chuckles>
ชีวิตคนทั้งชีวิตเนาะมาตัดหน้าแบบชุกยุแบบมาปุ๊บเอ้ยตัดหน้าปั๊บหั้นนะมันคือเกิดขึ้นไวไวอีหลีไวจนแบบเฮาแม่น
แม่น แบบบ่คาดคิดว่าซั้นซะ
แล้วแท้เฮามันอันตั้งสติแบบว่าเออเฮาต้องคุบเบรกนั่นนี่แล้วแบบแล้วก็พอตำปุ๊บเนาะแล้วก็คือว่าเสียใจบ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองสิต้องมาเจอเรื่องแบบว่าเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้หั้นนะ
โดย โดย
แล้วก็เสียใจคือกันหั้นแหละ
ก็คือแบบในคลิปก็คือ อั่น บ่าวเตียงทองน่ะแล่นทางตรงเนาะ แล้วบัดนี้ก็
แม่น
มีเด็กน้อยขี่รถถีบไฟฟ้า กำลังสิข้ามทางแล้วบ่าวเตียงแล่นด้วยความไวพี่น้องเอ้ย
อันเบิ่งเบิ่งทรงอันเด็กน้อยเนาะตามที่เบิ่งอะมีรถไถทางหน้าเนาะ
แม่น เพราะว่าเด็กน้อยนั่นเพิ่นสิบ่เห็น เพราะว่ามีรถไถบังข้างหน้า
แม่น
ก็คือรถอีแต๋นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นมีรถอีแต๊นมาทางหน้า
โดยบัดนี้เพิ่นก็งวกเข้าไปพู้นแล้ว
อันรถคันแรกอะวิด
แม่น
รถคันแรกอะพ้นไปแล้วเพิ่นน่ะขี่ตามก้นรถไถบัดนี้อั่นมาฮอดหว่างคือสิแม่นโค้งแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นก็เลย
โดย
อันข้ามซะพอดีรถบ่เตียงมาก็เลยพอดีอันเจอจังๆเอาซะ
โดย แม่น
ก็บ่คิดเลยว่าสิมาเกิดขึ้นกับเราเนาะ
โดย
ตอนแรกเขาเขาว่าเออเราอิหยังก็เกิดอุบัติเหตุนะชนคนแล้วหนีโอ้ คนเว้าหลายคนแต่บ่เชื่อบอกว่าเขา
แม่น
เราก็บอกเขาว่าอย่าฟ้าวว่าเลาหนีเราเบิ่งเบิ่งความเป็นจริงก่อน
โดย เราเบิ่งความเป็นจริงก่อนอั่น
แม่น
ให้เจ้าของผู้อันนั้นเพิ่นออกมาเว้าเองเนาะ
แม่น
เราสิไปตัดสินเพิ่นว่าแนวนั้นแนวนี้มันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อันบ่แม่นว่าเราสิเข้าข้างเพิ่นที่ว่าเออเพิ่นช่วยเหลือเราบ่แม่นใดแต่
แม่น เราอยู่ขออยู่เป็นคนกลาง
แม่นเราหักอันแบบเราก็เว้าตามความเป็นจริงว่า
โดย
เรื่องรถหั้นเราบ่แม่นมีรถมีลางแล้วรู้เรื่องกฎหมอกกฎหมายดอกแต่ว่าเบิ่งเบิ่งในทางแบบนั้นก็คือสิเบรกบ่ทันดอกคันเบรกทันก็รับรองรถปี้นแน่นอน
โดย แม่น
เพราะว่ารถไวปานนั้น
ตามที่เห็นในคลิปหั้นก็คือเกือบเลยเดะเนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น
รถเพิ่นจนว่าอั่น
รถเราก็เสียหลักแสดงว่าตอนนั้นตีนระเบิด
แม่นเสียหลัก โดย จนว่าพุ่งไปคนละข้างเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็มีแต่ส่งกำลังใจให้เพิ่นเนาะ
แม่นส่งกำลังใจให้เลา
ช่วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทั้งบ่าวเตียงทอง อ้ายเตียงทองเราแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมอย่าให้เลาคิดหลาย
โดย
ทุกปัญหามันก็มีทางออกในเมื่อบ่มีไผดอกอยากให้เกิดมาเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะเรื่องแบบนี้บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ขอให้เลาสู้ๆและเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีแหละ
โดย โดย โดย
จักสิว่าจั่งใดต่อเนาะเว้าเรื่องราวแล้ว <laughs> น้ำตาสิไหลเนาะอีต้นเลาแม่นอีต้นเลา
แม่น เว้าบ่ออกเลย
คิดหลาย
โดย
ต้น
พู้พี่น้องเอ้ยทางอันนั้นเพิ่น แม่หล้า
อืม
คิดต้นเว้า
อีต้นอีหลีแหละ
ตกน้ำลาย
โดย
นี่ก็บ่ได้แสดงบ่ได้มาอีต้นคือแบบว่าเลาก็คือว่าเลาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะเนาะที่ว่าช่วยเหลือสังคมอิหยังหั้นนะแต่บางทีเราก็คือแบบเราก็คิดคิดที่ว่าเขาเว้าว่าเลาหลบหนีแนวนั้นนี้หั้นด่าเลาหั้นก็เราบ่อยากให้บ่อยากให้เว้าซะแบบนั้นคนเราอะเนาะ
โดย โดย แม่นเลย
เราก็ถ้าว่าผิดใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อว่า
โดย
ให้เบิ่งในความเป็นจริงซะว่าอย่าด่าอย่าอันนั้นกันซะในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วแก้ไขแนวใดก็บ่ได้
แม่น
มีแต่ให้กำลังใจกันทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ
ก็บ่ได้พ้อพูดเพียงพี่เนาะ
ผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก
โดย
ดีกว่าสิไปด่าแนวนั้นแนวนี้กันมันแบบบ่มีไผอยาก
เอาตัวที่คำ คำที่ด่าเถียงกันนี่ เอามา อั่น ให้กำลังใจกันยังดีกว่าเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น บ่มีไผดอกที่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
โดย
คันคันรู้ว่ามันสิเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ขึ้นมาหั้นนะก็สิบ่เดินทางไปไสแหละ
แม่น <laughs> คันรู้ล่วงหน้าเนาะ
อันเราก็แม่นอันก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่ด่าเลาอันนี้นี่หั้นเซาด่าซะให้กำลังใจกันดีกว่า
โดย
บางทีคนเราก็บ่เคยเฮ็ดผิดจักเทื่อเนาะมาผิดพลาดนี่ก็มันก็รู้สึกท้อแหล้วเนาะ
แม่น
คือเขาว่าแหละคือเราเฮ็ดดีร้อยเทื่อมันเฮ็ดผิดเทื่อเดียวก็คนสิจำตลอด
แม่น <laughs>
จักสิว่าแนวใด
ก็คือทางอ้ายเตียงทองก็ตอนนี้ก็กำลัง อั่น เคลียร์ประเด็นเนาะ
โดย
อันนั้น ทางอันนั้นพู้นแหละพี่น้องก็ยังบ่แล้ว
เรื่องแบบนี้คันบ่เกิดขึ้นกับไผไผก็บ่รู้ดอกว่ามันเป็นแนวใดความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นแนวใด
แม่น ก็สงสารทั้งสองฝ่าย เป็นกำลังใจทั้งสองฝ่าย
แม่น
ทั้งผู้เสียหายแล้วก็
แล้วก็ทั้งผู้ที่เคราะห์ร้ายนะ
ทั้งผู้อันนี้ แม่นเคราะห์ร้าย
ก็ให้กำลังใจหมดสองคนนั่นแหละ
แม่น สู้สู้เนาะ
แม่นแหละ ดีกว่าสิเอาเวลามานั่งเถียงกัน <laughs> มาด่าเราแบบ
ถ้าว่ามาด่ากันแบบผู้นั้นด่าผู้นี้ด่าก็มันก็สิบ่จบจักเทื่อเนาะเอื้อย
นี่ แม่นบ่บางทีเราพอได้ยินคนด่าแล้วเราอาจสิท้อก็มีเดะเพราะเราก็
โดย
คนเฮ็ดดีมาตลอดหั้นนะเนาะ
โดย
พอมาเจอเรื่องเหตุการณ์แบบนี้ เราคิดว่าในความรู้สึกเราเราหนักเติบใด
โดย
ในจิตใจเราตอนนี้ก็คือสิหนักเติบ และพอมาเจอกับคำที่ว่าญาติพี่น้องที่ว่าเคยเบิ่งเคยหยังเราอะนะแล้วมาด่าแบบอันนี้หั้นนะเปรียบเทียบเราคือแบบ เราบ่แม่นคนนั่นน่ะ
โดย
ทั้งที่จิตใจเราก็บ่ได้เป็นแบบนั้น
แม่น
ก็อยากให้นึกถึงความดีที่เราเคยเฮ็ดหั้นนะ บ่ว่าติจิตใจเราสิเป็นแบบนั้นนั่นน่ะก็ให้คิดแบบนี้แหละ เราก็ช่วยเหลือคนมาตลอดเนาะ
โดย
พอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็พอ มากระทบจิตใจหนึ่งก็ย้านเราคิดหลายนะ
แม่น
อยากให้เราสู้ๆและบ่อยากให้เราคิดหลาย
โดย
ทุกคนแถวนี้ก็เป็นกำลังใจให้เราหมดซุผู้ซุคนนั่นแหละ
แม่น เบิดทีมงานทางอันหมู่บ้านสายบุญเรานำเนาะ
แม่น
ก็เป็นกำลังใจ
สู้ๆเด้อบ่าวเตียงเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อให้เจ้าผ่านพ้นไปด้วยดี
โด ย
ทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้เจ้า เพราะเทวดาเดินดินของคนทุกข์ยาก
โดย โดยสาธุเนาะ
ใจหลาย
ถ้าพระบ่เตียงผ่านมาเห็นก็ <laughs> ทางเอื้อยหล้าเพิ่นก็ให้กำลังใจเสมอพี่น้องเอ้ยบ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะ
โดย
อ่าโอเคซะเอื้อยเดี๋ยวบ่าวเท่สิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดย ดี
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อันบ่าวเท่ก็ได้แวะเข้ามาทางเอื้อยหล้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือ เฮ้ยเนาะก็คือเรื่องอันบ่าวเตียงทองพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยหล้าก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นแล้วก็ทีมงานเบิดทุกผู้ทุกคนทางหมู่บ้านสายบุญพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้เพิ่น เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแหล้วพี่น้องพี่น้องเนาะ ทั้งบ่าวเตียงทองแล้วก็ทั้งผู้เสียชีวิตนำพี่น้องเอ้ยทั้งผู้อัน ญาติผู้เสียชีวิตนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้สู้ๆเด้อเนาะ ก็ฝากให้อันพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเท่คลิปคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็แล้วบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี